สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าๆของวันที่ยี่สิบแปดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะคะ มาเจอกันอีกแล้วค่ะ พ้อกันคือเก่ากับเจ้อุ๊ยามมื้อเช้าอากาศดีๆนะคะ เบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้าแดดพอสีแอมแต้มนี่เย็นกำลังดีเนาะค่ะ กำลังดีเนาะ มื้อนี้มาตามนัดค่ะ จริงๆแล้วก็ผิดนัดล่ะค่ะ มื้อวานนี่ปู่ขุขันธ์เพิ่นว่าสิปล่อยตัวเลขว่าซั่นสิลงคลิปให้เบิ่งว่าซั่นค่ะ แต่ว่ามันก็ยากคือว่าล่ะเนาะค่ะ เป็นด้วยเหตุอิหยังก็บ่จักเนาะ เป็นบ่มีเวลาแหมค่ะ ทางพุ่นก็ยากทางนี้ก็ยากว่าซั่นค่ะ บัดนี้ปู่เลยว่าเจ้อุ๊เอาตัวเลขไปเว้าเอาเด้อว่าซั่นเอาตัวเลขไปเว้าโลดจะแม่นปู่ยากบ้านปู่สิเป็นบุญว่าซั่นเพิ่นว่านะคะ กะสำหรับอยู่ในเพจในเลี้ยวกะลงให้เบิ่งแล้วเด้อค่ะคันผู้ใดอยากเบิ่งเห็นตัวเลขไวๆก็ไปเบิ่งอยู่ในเลี้ยวของเจ้อุ๊เด้อปู่ขุขันธ์นะคะ ลงไปตั้งแต่เมื่อวานแล้ว ปู่ก็ว่าสิปล่อยเมื่อวานว่าสิให้สัมภาษณ์อยู่แต่ว่าปู่ว่าโอ้ยคือยากแท้ว่าซั่นค่ะยากบ้านสิเป็นบุญวัดสิเป็นบุญยากคักอาตมาก็อย่าว่าอาตมาเด้อว่าซั่นบ่ได้มันผิดนัดดอกให้ตัวเลขมาอยู่แต่ว่าคันสิให้สัมภาษณ์มันสัมภาษณ์บ่ได้บ่มีเวลาว่าซั่นค่ะคันสิเอาเอาบาดนี้ส่วนของปู่ร้อยเอ็ดเพิ่นกะปล่อยไปแล้วเนาะค่ะปล่อยไปแล้วเมื่อวานนี่ฝันฝันปู่ร้อยเอ็ดเนาะปล่อยไปแล้วตัวเลขเพิ่นก็งามงามเนาะค่ะงามอยู่ที่แรกที่แรกเพิ่นบ่ทันฝันเนาะบ่ทันฝันบัดมื้อวานเพิ่นมาเพิ่นฝันย้ำแหมค่ะเพิ่นรอให้ฝันย้ำย้ำแล้วเพิ่นว่าโอ้ยฝันดีอยู่ดอกโยมว่าซั่นปู่ร้อยเอ็ดก็ได้เป็นตาดีใจอยู่เลขออกตรงวันแล้วก็ว่ามันสิบ่พลาดแล้วว่าซั่นปู่ร้อยเอ็ดว่าเนาะค่ะอันนี้คือคือของปู่ร้อยเอ็ดเนาะค่ะแต่พ่อแม่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเพิ่นก็ท่าท่าเนาะรอโทรมาว่ามันสายสิใหม่คือกันล่ะมาถามโอ้ยปู่ร้อยเอ็ดยามใดสิฝันยามใดสิปล่อยโดยจริงๆแล้วเพิ่นปล่อยแล้วเนาะค่ะเพิ่นปล่อยแล้วปู่ร้อยเอ็ดน่ะปล่อยไปแต่เมื่อก่อนแล้วเนาะค่ะรับปู่ร้อยเอ็ดน่ะรับไม่บ่แม่นรับค่ะล็อกกองสลากสายปู่ร้อยเอ็ดน่ะแหมค่ะเพิ่นปล่อยไปแล้วเลขสี่หางล่างอะเนาะ สี่ชุดล่างปล่อยไปแล้ว แต่ผู้ลางคนเพิ่นเหือมันจังไดเพิ่นก็โทรมาจังคือกันค่ะ โทรมาว่าปล่อยแล้วไปเหือมันเพิ่นบ่เบิ่งคลิปเพิ่นก็สิโทรมาเอาแต่ตัวเลขนำเจ้อูเจ้อูว่าให้ไปเบิ่งคลิปเด้อเพิ่นปล่อยไปแล้วคุณพ่อคุณแม่ไปเบิ่งให้แหน่คลิปน่ะเบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อซั่นดอกเจ้อูว่าคันสิมาถามเจ้อูโอ้ยเจ้อูจื่อบ่ได้เด้อมันหลายอาจารย์หลายสำนักหลายเจ้าหลายคนเจ้อูบอกคุณพ่อคุณแม่ว่ากะ มันจื่อบ่ได้อีหลีค่ะหาลางเที่ย ผู้ลางคนก็มาโทรมาถามว่าโอ้ยขอเบอร์ใจบุญแหน่ขอเบอร์บุญพารวยแหน่ผันว่าบ่ได้ขอนำกันไว้แต่ขอเบอร์พ่อเรื่องแหน่ผันว่า คันผู้ใดย้อนไปเบิ่งคลิปเก่าๆที่ผ่านมาตั้งแต่เริ่มต่องวดมาสิมีเบอร์โทรของหมดซุคนเลยค่ะ คันสิมาถามแบบจ้อๆแบบว่าขอเบอร์ผู้นั้นขอเบอร์ผู้นี้เจ้อูจำบ่ได้ค่ะจำบ่ได้เลยเพราะว่ามันหลายสำนักมากๆ เอาบาดนี้เฮามาเว้าถึงเรื่องตัวเลขของปู่ขุขันธ์เนาะ งวดที่ผ่านมาค่ะเพิ่นให้หางเดียวค่ะ ให้หางเดียวไปกลับค่ะ แตกถึก บ่ถึกตาคนซื้อบ่เป็นเนาะค่ะ กับเสาหัวกับเสาไฟฟ้าผู้บ่ซื้อกับซื้อบ่เป็นน่ะคือบ่ถึกค่ะเพราะว่าเพิ่นให้ เก้าสองเจ็ดแล้วก็เก้าเจ็ดสองค่ะหางเดียวแตกโป๊ะจนหมอเย็บบ่ได้คือกันนะคะแตกสนั่นหวั่นไหวค่ะบัดนี้ งวดนี้ แรกเลยปู่เพิ่นส่งตัวเลขมาให้เนาะ สิมี มีหางเดียวคือกันค่ะหางเดียวเท่านั้น บนหางเดียวนะสามตัวบนหางเดียวชุดเดียวแล้วข้างล่างหางเดียวชุดเดียวคือกันค่ะของปู่ก็ได้ บาดนี้เมื่อวานนี่เพิ่น โทรมาหาใจบุญไล่มาหาใจบุญว่า ใจบุญเอ้ย โตตำอิดน่ะมันเป็นจังไรบุสิแม่นบ่บุแต่ว่าอย่าปาอย่าถิ่มเด้อว่าซั่น บาดนี้ปู่ว่ามันสิออกตัวนี้ล่ะปู่คักใจตัวนี้ดิว่าซั่นเพิ่นเพิ่น ไล่มาเว้ากันกับใจบุญอยู่เมื่อวานนี่ เนาะค่ะส่วนทีมงานของใจบุญทีมงานของบุญพารวยหรือหมดสุกูสุคนละเจอูเสี้ยนน้อยสุคนละค่ะยากค่ะยากกำลังสิเตรียมของไปเฮ็ดโรงทานวันที่ หนึ่งกุมภาพันธ์เนาะค่ะไปเฮ็ดโรงทานแล้วก็ไปแก้บนเนาะค่ะเป็นเป็นเป็นเที่ยวสุดท้ายเนาะเที่ยวเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดไปแล้วเมื่อนั้นเพิ่นไปเฮ็ดอยู่วัดนาม่วงแล้วเนาะค่ะ บัดนี้งวดนี้ เพิ่นสิไปเฮ็ดอยู่พี่วันที่หนึ่งเนาะค่ะ ก็เลยพากันยากไหมคะเตรียมของเฮ็ดขนมแหน่เฮ็ดพวกชากาแฟแหน่เฮ็ดซุสิ่งซุอย่างล่ะค่ะเตรียมแนวไปเฮ็ดโรงทานยากค่ะขอโทษขออภัยคุณพ่อคุณแม่หลายๆเด้อค่ะบางเทื่อโทรมาแซวๆก็บ่ได้รับเพราะว่ายากไหมค่ะซอยกันเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เพราะว่ามันใกล้มื้อจ่อมื้อเข้ามาแล้วค่ะจ่อมื้อเข้ามาที่สิไปเฮ็ดโรงทานสิไปสิไปเฮ็ดบุญร่วมกันคันคุณพ่อคุณแม่ท่านใดอยากมาร่วมเฮ็ดโรงทานหรืออยากมาร่วมบุญนำปู่พระนาไฮเฮานี่ก็มาเด้อค่ะผู้ใดอยู่ใกล้ๆก็มาค่ะมามีหมอลำฟังหมอลำม่วนม่วนค่ะม่วนคักม่วนแน่เนาะค่ะเพราะว่าเจ้อุ๊เคยไปฟังแล้วยามมื้อคืนก็มีคือกันค่ะหมอลำหมอลำแล้วก็ยามมื้อเว็นก็มีคือเก่าเนาะค่ะมีคือเก่าเอาก่อนสิไปเบิ่งตัวเลขเด้อคุณพ่อคุณแม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจ้อุ๊แหน่เด้อค่ะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เป็นกำลังใจให้ทางช่องเนาะค่ะเปิดการมองเห็นค่ะแชร์ไปได้หลายแชร์ไปคักๆค่ะผู้ใดเพิ่นมีหนี้มีสินเพิ่นสิได้ปลดหนี้ปลดสินสิได้มีโชคมีลาภเนาะค่ะจะได้ปลดหนี้ปลดสินสิได้มีเงินมีทองใช้เนาะสำหรับตัวเลขปู่ขุขันธ์งวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเก้าค่ะแรกเลยเนาะค่ะแรกเลยเดิมทีเลยปู่ให้มาต่องวดห้าเจ็ดเก้าค่ะแล้วก็เจ็ดห้าเก้าค่ะบาดนี้เมื่อวานนี่เพิ่นไล่มาเนาะค่ะบอกใจบุญใจบุญเอ้ยตัวนี้เด้อมันตัวนั่นก็จะทิมว่าซั่นมันแค่ไปเลขแค่สองหางเมื่อวานนี้ตัวนี้ล่ะจัดโลดเด้อลูกว่าซั่นคันจัดได้นะว่าซั่นศูนย์สามหกค่ะศูนย์สามหกค่ะส่วนข้างล่างที่แรกเลยหกสองค่ะเม็ดเดียวคือเก่าค่ะแต่ว่าบางเทื่อที่เพิ่นเปลี่ยนนี่เนาะเพิ่นอาจสิไปคักใจจังใดก็บ่จักแล้วของเมื่อวานที่มากะมีเจ็ดเก้ากับเจ็ดแปดค่ะข้างล่างนะล่างอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับบนค่ะล่างหกสองเจ็ดแปดเจ็ดเก้าค่ะส่วนบนห้าเจ็ดเก้าเจ็ดห้าเก้าและศูนย์สามหกค่ะเน้นไปที่ศูนย์สามหกค่ะ แคปหน้าจอไว้เด้อคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอไว้ แคปหน้าจอไว้ อันนี้ให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นย้ำค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขออำลาพาจากค่ะพ้อกันใหม่ ช่วงสายสายเด้อค่ะคุณพ่อคุณแม่ขอให้รวยๆเฮงๆปังๆทุกท่วนหน้าค่ะสวัสดีค่ะ